สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นาวจะพาทุกคนนั่งรถไฟไปลาวกันค่ะ โดยที่นาวจะนั่งรถไฟด่วนพิเศษไปลงที่หนองคาย มีแค่พาสปอร์ตกับแอปหมอพร้อมก็ไปได้แล้วค่ะ นาวจะมานั่งรถไฟที่สถานีกรุงเทพหรือว่าหัวลำโพงค่ะ
และนี่ก็คือขบวนที่เราจะนั่งกันไป ไปค่ะ เดินไปดูห้องกัน
อันนี้เราจองในเว็บการรถไฟเลยค่ะ สำหรับตู้ที่นาวนอนนะคะ ก็มี สอง เตียงค่ะ ราคาเนี่ยก็จะคิดเป็นเตียงนะคะ ถ้าเตียงบนเนี่ยจะราคาถูกกว่าประมาณ สองร้อย นะ เตียงบนประมาณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด ส่วนเตียงล่าง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ รวมทั้งห้องเนี่ยก็ประมาณ สองพันเก้าร้อยสิบสี่ บาทนะคะ จริงๆก็แนะนำนะคะ ใครที่มาก็พกเพื่อนมาด้วยจะดีมากๆเลย เพราะว่าบางทีเราอาจจะได้ไปนอนร่วมกับคนอื่น จะทำให้อึดอัดได้นะคะ
เดี๋ยวพนักงานจะมากางให้ตอนนอนนะคะก็นั่งไปก่อน มาเรามาดูห้องน้ำกันค่ะ อืม ดูดี เหมือนในเครื่องเลย เหมือนบนเครื่องเลยอะ มีทิชชู่ให้ อะไรบาบา ห้องน้ำโอเคเลย มีห้องอาบน้ำด้วย โอ้ ประตูไฮเทค ประมาณสองทุ่มครึ่งนะคะ พี่พนักงานก็จะมาปูที่นอนให้เราค่ะ
การบริการดีมากๆเลยนะคะ ก็สมกับราคาตู้นอนที่เราได้จองกันมาเลยล่ะค่ะ ได้เวลานอนแล้วนะคะ นอนชั้นบน โยกเยกนิดนึง รีวิวเตียงชั้นบนนะคะ มีจอ มีที่แขวน มี ยู เอส บี ที่ใส่ของ มีไฟเปิดบนหัวนอน
รีวิวการนอนบนรถไฟ ปกติของรถไฟล่ะค่ะ ก็จะมีการโยกเยกโคลงเคลงนิดนึง แล้วก็จะมีเสียงของรถไฟที่ดังเข้ามาในห้องนอนนะคะ ไม่ได้นอนเลย <laughs> ขอตัวนอนก่อนนะคะ เพราะว่าตอนเช้าพี่เขาจะมาพับเตียงให้เราต้องรีบตื่น
เราก็มาถึงที่สถานีหนองคายแล้วค่ะ
รวมระยะเวลาในการเดินทางประมาณ สิบ ชั่วโมงครึ่ง
ลงรถแล้วก็ต่อสองแถวเข้าด่านพรมแดนหนองคายค่ะ
เขาลดให้ ตอนแรกบอกว่าคนละสี่สิบ ลดให้เหลือคนละสามสิบ
ซื้อตั๋วรถบัสข้ามด่านนะคะ โดยเราจะข้ามที่สะพานมิตรภาพไทยลาวในราคา สามสิบห้า บาทนะคะ เย้ ถึงลาวแล้ว สบายดี สปป.ลาว
ลงมานะคะ ก็ไปสามารถไปขอใบนี้ที่จุดได้เลยนะคะ ไม่ต้องต่อแถวเด้อเมื่อกี้ <laughs> งง ต่อแถวทำไม ขอใบแล้วมากรอกให้เรียบร้อยนะคะกรอกฝั่งเข้าเมืองนะ แล้วก็เดี๋ยวไปยื่นที่ช่องนี้กรอกเรียบร้อย
สแตมป์เข้าลาวเรียบร้อยแล้วค่ะ
ไฮโซโซเหมาเหมาไปเลยจ้าเฮ้ยเขาให้เยอะอยู่นะ เมื่อวานเราเรา search อะประมาณสี่สี่หนึ่งสี่สองเอง
สามสี่ห้าวันมันเยอะเลย
อ๋อ เป็นวันหยุดอะเนาะ
ต้องถ้าจะไปโรงพยาบาลก็ต้องซื้อตั๋วไว้ตั้ง
ประตูไซ สปป.ลาว ไว้มาตามกันต่อนาวจะพาทุกคนไปทำอะไรที่ลาวบ้าง อย่าลืมติดตามชมตอนต่อไปด้วยนะคะ